สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับวันอังคารที่ 14 มีนาคมนะครับ 8:15 น.ครับเราดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับ XAU นะครับเมื่อคืนก็ปรับขึ้นมาต่อ นะครับถ้าเราดูภาพเมื่อวานนะเรามองว่า เมื่อวานนะถ้าใครดูคลิปก่อนหน้าเนี่ยนะครับสันนิษฐานว่า ตอนค่ำๆของเมื่อวานเนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการย่อมาโซน 8078 นะครับถ้ายังไม่หลุด โลก่อนหน้านะครับ1872โดยประมาณเนี่ยภาพมันจะเป็นย่อเพื่อจะขึ้นไปทิศทางนี้ นะครับทีนี้ถ้าเรารู้ตำแหน่งเนี่ยโลเนี่ยนะครับโลที่เขาย่อมาเนี่ยเราวัดเป้าหมายได้นะครับมันจะไปทาง 1,900 บวกนะฮะ ทีนี้ถ้าเราดู เช้านี้นะเช้านี้เนี่ยราคามัน ย่อๆมาบ้างแต่เมื่อคืนขึ้นมาถึง 1914 นะครับเดี๋ยวผมอธิบาย concept นิดหนึ่งว่ามันตอนนี้มันเคลื่อนที่แบบไหนอยู่นะครับวันนี้เราดูอีเวนต์กันนิดหนึ่งนะมีข่าวสำคัญนะครับ มีข่าวสำคัญถ้าดูที่ Forex Factory นะฮะ วันที่ 14 นะครับ วันอังคารที่ 14 นะครับในสำคัญ ในช่วงกลางวัน นะครับก็จะมีฝั่งยุโรปนะครับ ตั้งแต่ บ่าย 2 จนถึง 17 นาฬิกาโดยประมาณนะครับ แล้วก็ ถ้าจะ เกี่ยวกับ USD นะครับน่าจะเป็นตอนทุ่ม 30 นะครับคือตอนนี้ เวลาในการเทรดของตลาด Forex เนี่ยมันเปลี่ยนนะครับก็คือเร็วกว่าเดิม1ชั่วโมง นะครับก่อนเดือนก่อนหน้านะครับช่วงเวลานี้จะเป็น 2 ทุ่มนะครับจะเป็น 2 ทุ่ม 30นะ แต่ถ้าเป็นช่วงนี้มันจะคือ ทุ่ม 30นะครับ ในที่สำคัญจริงๆผมคิดว่านะครับก็จะเป็นช่วง ทุ่ม 30นะครับตัวเลขสำคัญนะ CPI รายเดือน CPI รายปีนะแล้วก็ตัว Core CPI นะครับตรงนี้มี นะครับ มีความ ผันผวนได้สูงนะครับแล้วหรือมี Impact ได้สูง นะครับเดี๋ยวค่ำๆอัปเดตกันอีกทีดีกว่านะว่า แพทเทิร์นมันพอจะมองเป็นอะไรได้นะเพราะว่า ลองดูตัวเลขคาดการณ์ตรงนี้นะครับ มันมีสุ่มเสี่ยงมากที่ ตัวเลขที่ออกมาจริงเนี่ยไม่เป็นตามคาดหรือตามคาด นะครับถ้าเอาชัวร์เลยนะ ถ้าเราเอาชัวร์เนี่ยดูตอนตัวเลขเฉลยดีกว่านะครับแต่ถ้าเราจะเก็งกำไรเนี่ย มันก็ไม่แน่ใจว่ามัน จะถูกทางเสมอไปไหมนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ย ตอนนี้มันขนาดเข้าใจว่าเศรษฐกิจโลกมันก็ผันผวนกันอยู่นะครับ อาจจะออกไปทางก็ได้นะครับทีนี้วิธีการมองเนี่ยค่อยมองยังไงนะ นะครับ วิธีการมองเนี่ย ถ้าเราดูนะตัว ทิศทางเดียวกันนะ CPI นะครับ ก็ถ้าตัวเลขเนี่ยเขาให้มองแบบนี้นะ usual effect นะครับ actual greater than forecast is good for currency นะ currency ที่เราหมายถึงก็คือ USD นะครับ ถ้าตัวเลข จริงๆนะดีกว่าคาดการณ์เนี่ยมันจะดีกับ USD นะ เราจะตั้ง หลักไว้ว่าดูจาก USD ก่อนนะครับ และทีนี้ถ้าเราเทรด XAU นะครับ เทียบกับ USD เนี่ยนะครับ การเคลื่อนไหวของ USD ที่มีนัยยะสำคัญนะครับ มันจะส่งผลกับ XAU นะครับ ถ้า USD มันแข็ง ฝั่งที่จะปรับลงน่าจะเป็น XAU แทนนะ ครับ แต่ถ้าต่างออกไปก็คือ USD มันอ่อนนะ XAU มันจะปรับขึ้นนะครับ ถ้าสังเกตว่า ใน 2 วันที่ผ่านมาเนี่ย เราเห็นว่า USD มันอ่อน นะครับ XAU มันจะขึ้นนะครับ วิธีการมองก็คล้ายๆกัน นะครับ แต่ สำหรับอีเวนต์นี่นะครับ มันจะมาตอน ทุ่ม 30 ของวันนี้นะครับ ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ย มันจะมีอีก 2-3 ค่าที่เป็นแนวทางเดียวกันนะครับ ซึ่งเราถามว่าจำเป็นต้องดูทุกตัวไหมก็จำเป็นอยู่นะครับ ต้องดู detail ลองๆเหมือนกันนะว่า ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยตัวเลขมันทางเดียวไหมนะครับ แต่โดยส่วนใหญ่คาดว่าจะไปในทางเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ actual greater than forecast นะครับ ถ้าเราดูสถิติย้อนหลังนะทีละอันนะครับ มันก็จะมีตัวเลขคาดการณ์ที่นี่ใช่ไหมครับ แล้วก็ actual นะ คือประเด็นก็คือว่า ถ้าเราดูจากคาดการณ์เนี่ยบางทีตัวเลขจริงๆออกมามันคนละเรื่องกันเลยก็มีนะครับ ฉะนั้นก็เลยว่าให้ดูตัวเลขเฉลยดีกว่านะครับ อันนี้ตัวอย่างนะ อันนี้เป็น สูงกว่าคาดเนาะ อันนี้ต่ำคาดเห็นไหม อันนี้ต่ำคาด นะครับ อันนี้ in line นะครับ อันนี้สูงกว่าคาดผมแนะนำว่าดูตัวเลขเฉลยแม่นยำกว่านะครับ หรือเราใช้ตัวกราฟเทคนิคช่วย confirm แนวโน้มนะครับ ดู confirm กันและกันนะว่าความน่าจะเป็น สำหรับคนที่ถือสถานะไปแล้วนะเราจำเป็นต้องถือ นะครับ ทีนี้ เราดูตามกราฟเทคนิคตอนนี้เลย ถ้าถามตอนนี้เลยนะ ผมอธิบายภาพย้อนหลังนิดนึงนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ XAU ช่วงประมาณเดือนกุมภานะวันที่ 2 ของปีนี้นะ ลักษณะการเคลื่อนที่เนี่ยมันเป็นลักษณะของการ sideway down นี้ลงมานะฮะ ลงนะและเด้งทีนึงแล้วก็ ลง นะครับ1แท่งนะครับ ราคาคือ4ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือภาพใหญ่กว่านะครับ เห็นเขาลงมาเขาเด้งเขาลงมาใช่ไหมครับ หลังจากนั้นเขาก็มีการยก high เราเห็นว่าเขามีการยก high นะครับ แล้วก็มีการย่อลงมานะครับ ในช่วงตั้งแต่วันที่ 8 เป็นต้นมานะครับ วันนี้วันที่ 14 ภาพมันคือการปรับขึ้นมาในทิศทางนี้นะครับ ถ้าเราใช้สัดส่วนการเคลื่อนที่นะครับ วัดกรอบนะครับ เราใช้ Fibo Retrace นะ ตีไปขวามือนะครับ เทียบ low กับ high ตอนนี้เรามาเทรดกันในกรอบนี้แล้วนะ นะครับ เรามาเทรดในกรอบนี้นะ 1,900 1,930 นะครับ หรือนะครับ ถ้าลองวัดเป้าหมายดูนะครับ เห็นเขายก high ยก low นะครับ เราใช้ Fibo Trend Base นะครับ คลิก low คลิก high นะครับ แล้วก็วาง low ที่ยกเนี่ยนะ มันมาถึงแนวสำคัญพอดีนะ 200% นะครับ เมื่อคืนที่ไปได้แถวนี้ผมคิดว่ามันน่าจะติดแนว Fibo สำคัญด้วยนะ ก็อาจจะมีย่อมาบ้าง ทีนี้เดี๋ยวในวันนี้เนี่ยนะครับ มันมีข่าวใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราดู pattern กันที่หนึ่งว่า ไอตอนทุ่ม 30เนี่ย ราคามาอยู่ตรงไหน ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามันย่อๆมานะครับ แล้วตัวเลขมันออกมาดีกับทองมันจะกลับตัวแบบนี้ มันจะขึ้นต่อนะ แต่ถ้าตอนระหว่างวันเนี่ย เราดูตรงนี้ก่อนว่ามันจะไปไหนนะ แต่สันนิษฐานว่าเช้านี้อาจจะมีย่อนะครับ ถ้าเช้านี้มีย่อเราน่าจะเห็นว่าถ้า XAU นะครับ เป็นทิศทางย่อเนี่ย เราจะเห็นว่าดอลลาร์มันจะเริ่มมี rebound กลับไปบ้างนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูบน MT5 คร่าวๆนะว่าถ้าตอนนี้เลยนะตัวอื่นเป็นไงบ้างนะครับ อันนี้เป็นกราฟ XAU ใน Time Frame 15 ทีนะ เห็นว่าเริ่มจะมีเป็น sideway down ลงมานะครับ ถ้าเราไปดูใน Dollar Index นะครับ DXY เหมือนจะ rebound ขึ้นมานะครับ อันนี้มันก็จะผกผันกันประมาณนี้เลยนะครับ ทีนี้เราดูว่าดอลลาร์กำลังเด้ง พอจะเด้งได้เท่าไหร่นะครับ น่าจะดูใน time frame เดียวกันนะ 15 นาที ถ้า 15 นาทีผมคิดว่า ดอลลาร์ก็จะยังเด้งได้อีกสั้นๆไหมนะครับ ยก high ยก low คิดว่านะครับ ดอลลาร์มีโอกาสจะเป็น sideway up ขึ้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าผ่านตัว 103.8 มา ก็จะมา 103.9 นะ อาจจะเป็นกรอบเล็กๆเอง แต่ว่าดูแล้วเนี่ยมันยังพอจะ up มาได้สั้นๆนะครับ ถ้า DXY นะครับ เราไว้ดูความแข็งนะครับ ความอ่อนนะครับของ USD นะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือ USD แข็งค่าขึ้นนะ ถ้า USD แข็งค่าฝั่งที่จะอ่อนก็คือ XAU ฝั่งที่จะปรับลงมาอะไรประมาณนี้นะ แต่ว่ามันอาจเป็นการย่อก็ได้นะครับ ถ้าเราดูความสัมพันธ์พวกนี้ได้ก็จะเป็นประโยชน์พอสมควรนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราไปดู XAU จากบน Trading View ต่อนะครับ อันนี้คือสังเกตนะมันสัดส่วนมันถึง 200% นะ เดี๋ยวผมจะไปซูมดูใกล้ๆนะครับ ว่าไอ้เช้านี่มันจะย่อได้ถึงไหนนะ วิธีการนะเราก็จะดู ตั้งแต่ high ลงมานะ mark high นี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนไปดู time frame 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงดูออกไหมนะครับ ก็จะเห็นแค่ไม่กี่แท่งเองนะ แนะนำว่าดูเล็กกว่านั้นนะครับ 15 นาทีไปเลย ก็ 15 นาทีเริ่มจะเห็น pattern การเริ่มพักตัวนะครับ เดี๋ยวดูคำถามกันนิดนึงครับ อันนี้ผมต้องเปิดไลน์ใหม่นะพอดี มัน ไม่โหลดค่าใหม่มาให้โอเคมาแล้ว นะครับ อันนี้เป็นกราฟของ XAU ใน Time Frame 15 นาทีนะครับ ถ้าเราดูนะ ภาพของเมื่อคืนขึ้นไปทำ high ตรงนี้ประมาณ 1415 นะครับ แล้วก็เริ่มจะเป็น sideway down ลงมานะเราจะเห็นประมาณนี้ลงเด้งลง เป็นแบบนี้ครับ เป็น sideway down ย่อเด้งย่อนะ แล้วก็ เมื่อ เปิดราคาเปิดเมื่อเช้านะครับ มี rebound นะครับ เป็นเด้งย่อเด้งนะ ตรงนี้มีโอกาสจะเป็นพักเป็นเทรนเล็กๆนะครับ เป็นลงเป็น1เนี่ย เด้ง2ลง3เด้ง4ลง5เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวลอง forecast กันดูว่าไอ้ที่กำลังจะย่อให้เรา ปิดไม้ sell หรือว่าที่ sell ลงมาเนี่ยราคาไหนนะครับ ฝั่งที่จะรับ buy นะรอก่อนดีกว่านะครับ เมื่อเช้านะครับ ตอนแรกนะครับ คุณ USA ถามว่า buy ราคาไหนได้นะผมตอนแรกผมคิดว่ามันจะย่อไปลึก แต่ตอนนี้มุมมองเปลี่ยนนะครับ คนจะ buy เพิ่มรอสัญญาณใหม่นะครับ ดอลลาร์เด้งนะครับ XAU มีโอกาส ย่อลงมาก่อนนะครับ คนถือ sell เหนือ 1912 ถือได้นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครติดตรงไหนพิมพ์ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ก่อน นะครับ ก็ภาพของการแบบนี้เราเรียกว่าการเด้งนะครับทำ high ไว้นะครับ high 0นะครับ แล้วก็ทำ low แรกไว้เป็น low A นะครับ rebound เป็นขึ้นย่อขึ้นเนี่ย มองว่าเป็น high B นะครับ แล้วก็ไอ้ที่ซึมซึมลงมาเนี่ย เดี๋ยวถ้าเด้งอีกทีไม่ผ่าน 1914เนี่ยค่อนข้างมั่นใจว่ามันจะเป็นการ ย่อลงมาก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าย่อลงมามันก็จะลงเป็นเทรนมาเป็นขึ้นทำ low C ฝั่งนี้นะ เราใส่คำถามว่าเป็นเครื่องหมายคำถามไว้มันใช่ low C ไหมนะครับ วิธีการนะถ้าเขาจะลงต่อก็ควรหลุด low ก่อนหน้ามานะครับ แล้วก็ที่เด้งกลับไปเนี่ยจะเด้งไม่ผ่าน high นะ สังเกตว่า high มันจะเตี้ยลงนะครับ อันนี้เป็นลักษณะ pattern การ sideway down โดยปกติ ถ้าเขาลงมาเขาลงได้เท่าไหร่นะครับ เราก็จะวัดเทียบแบบนี้นะครับ high low A high B นะครับ วิธีการใช้ตัว trend base Fibonacci นะครับ คลิก high คลิก low นะครับ เอาไปวางชุดเด้งนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้จริงนะคาดว่ามันจะหลุดมาทางนี้นะครับ น่าจะลงมาทาง 1905 นะครับ 1904 หรือลึกกว่านะครับมันขึ้นอยู่ที่ว่าไอ้ขาแรกที่ทิ้งมา 1 เด้ง 2 นะครับ ทิ้ง 3 มาเนี่ย ถ้า 3 ยืดนะครับ 106.8% ถึง 200% เนี่ย ก็จะลงมาแถวประมาณ 1906 1904 นะครับ ถ้าลงมาถึง 4 ก็จะเด้งไม่มากนะครับ แล้วก็จะลงมาใหม่นะครับ สรุปว่านะครับถ้าตามนี้เลยนะ คิดว่าจะย่อมาทางนี้ก่อนนะครับแนวที่พอเป็นไปได้สำหรับคนติด sell นะครับ 1906 นะครับ 1904 นะครับ ถ้ามีนะพยายามตั้ง TP ก่อนนะ ถ้าลึกกว่านั้นมี 1900 นะครับ ดู3โซนนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยวถ้ามุมมองเปลี่ยนอัปเดตอีกทีนะครับ แต่คาดว่าภาคกลางวันนี้มีโอกาสจะย่อลงทางนี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเรามีข่าวตอนทุ่ม 30 ผมอัปเดตภาคค่ำอีกทีนะครับ ว่า pattern ยังมองเหมือนเดิมไหมนะครับ ก็ยังมองว่าข่าวคืนนี้จะมีนัยยะพอสมควรนะ ก็พยายามปรับพอร์ตก่อนนะครับ ถ้าพอร์ตเราสลับแดงสลับฟ้าอยู่นะครับ พยายามปรับพอร์ตก่อน เดี๋ยวเราหาตำแหน่งเข้าใหม่ก็ได้นะครับ เพราะว่าคืนนี้ข่าวมันรุนแรงนะครับ ผันผวนแน่นอนนะครับ ก็ถ้า margin ในพอร์ตเหลือได้น้อย พยายามปรับพอร์ตให้มากๆก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยหาตำแหน่งเข้ายังทันนะครับ หรือว่าจะเทรดตอนชนข่าวตอนตัวเลขออกก็ยังทันนะครับสำหรับคลิปนี้ XAU ภาคกลางวัน สวัสดีครับ